Let's go. S I S T T T A R. Baby, stop breaking my heart. Oh no, you hurt me. No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, got, got your back. 말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는 걸. 너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지쳐가. 어. 시간이 갈수록 더 모르겠어. 좋아질수록 나는 더 아픈데 날 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑을 알아. 내 맘 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 어떻게 내 맘을 알아.
โอ๊ยเหนื่อยจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำผมอีกแล้ว ดูดิแกผมเสียหมดแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ฉันก็ว่าจะไปมออยู่เพราะว่าฉันไปมอทุกวันเลย
ไม่กลัวผมเสียเหรอ
ไม่กลัวหรอกเพราะว่าเรามีเคล็ดลับดีๆอยู่นะ
เคล็ดลับอะไรบอกกันมั่งสิ
ถ้าแกอยากรู้พรุ่งนี้แกก็ตามเราไปดูสิเนาะ
ได้
ไปเลย ไปพาไปเลย ไงล่ะผมฉันสวยขึ้นไหม
เออ สวยว่ะ แล้วนุ่มขึ้นด้วยอ่ะ อย่างงี้ก็ได้ทำผมบ่อยไม่ต้องกลัวเสียเลยดิ
ก็แน่ ก็แน่ละสิเพราะฉันใช้ซานิของเขาดีจริงๆนะแก
ไหนเอามาใช้มั่ง เออ ผมจะได้หายฟูสักที อยากผมสลวยหรือผมชี้ฟู คุณเลือกเองได้
เราท้าให้คุณลอง Sani Hair Product